ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่จังหวัดตราด เมืองสวรรค์สุดชายแดน ตะวันออกของประเทศไทย ที่เต็มไปด้วยธรรมชาติที่สวยงาม ทรัพยากรธรรมชาติที่มากมาย และพืชพันธุ์ผลไม้ต่างๆ โดยเฉพาะทุเรียน ซึ่งวันนี้เราอยู่กันที่ถนนทางหลวงชนบทบ้านแหลมศอก 4008 หรือ Durian Road เส้นทางเดินทางไปยังอำเภอเกาะกูด ที่สองข้างทางเต็มไปด้วยผลไม้ของดีเมืองตราดมากมาย ขอเรียนเชิญทุกท่านเดินทางมาเที่ยวมาชม มาชิม มาช็อป มาแชะ เส้นทางผลไม้ Durian Road ที่ ตำบลอ่าวใหญ่อำเภอเมืองตราดของเรา แล้วท่านจะประทับใจจังหวัดตราดไม่รู้ลืมครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ที่โรงเรียนอ่าวใหญ่พิทยาคารตำบลอ่าวใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดตราดครับ ที่นี่กำลังจะเป็นเส้นทางทุเรียนโรดถนนผลไม้อยู่บนทางหลวงชนบทที่ตร4008ครับ ซึ่งปัจจุบันนี้เส้นทางนะครับจะใช้เป็นเส้นทางที่นักท่องเที่ยวใช้สัญจรผ่านไปยังอำเภอเกาะกูดจังหวัดตราดเป็นจำนวนมากคุณผู้ชมทราบไหมครับว่าหลังจากนี้นะครับจะไม่เป็นทางผ่านอีกต่อไปเพราะที่นี่จะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวจะต้องแวะชมแวะชิมทุเรียนคุณภาพซึ่งมีการควบคุมนะครับผลผลิตทางการเกษตรได้เป็นอย่างดีนะครับวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับผมจะอาสาพาคุณผู้ชมมาเยี่ยมชมเกษตรกรที่นี่ว่าเขามีดีอย่างไรภายใต้คำที่บอกว่าออกก่อนอ่อนไม่มีที่นี่ทุเรียนรสจังหวัดตราดครับ และก่อนที่เราจะไปเยี่ยมชมเกษตรกรที่นี่นะครับ เราจะมาเยี่ยมชมโรงเรียนอ่าวใหญ่พิทยาคารกันก่อนครับ เรามาพูดคุยกับเกษตรจังหวัดตราดเจ้าของไอเดีย Durian Road at Trat กันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห ผมอยากจะบอกว่าที่นี่แบบ perfect มากๆเลยครับ อยากให้เกษตรจังหวัดตราดได้พูดถึงไอเดียตรงนี้หน่อยครับผม
ครับปิ๊งไอเดียเราเกิดได้เพราะว่าจากประสบการณ์การทำงานนะ ตอนนี้กระแสทุเรียนแรงมาก จุดเด่นที่นี่คืออะไร ออกก่อน
ครับ
ทุเรียนออกก่อน ผมจะถ่ายทอดความรู้ทุกมิติถ่ายทอดความรู้คือส่งเสริม พัฒนาอาชีพเกษตรโดยเฉพาะทุเรียน จะสร้างทุเรียนเมืองตราดให้พังงาดสู่สากล
โอ้โหครับ
ให้รู้จัก อันจุดเริ่มผมเริ่มจากดิน เจียมดินให้ดี ถ้าดินดีรากดีต้นดีใบดีผลผลิตต้องดี
ครับ
อันชื่อเสียงจังหวัดตราดต้องเกิด
อืม
แล้วผมก็เลยว่าอันกระทรวงเกษตรมี14หน่วย เชิญมาประชุมตรงนี้กันไหม พัฒนาที่ดินมาดูเรื่องดิน นะ กรมวิชาการมาดูเรื่องโรคเรื่องแมลงการจัดการ
อืมครับ
ตรวจบัญชีมาดูเรื่องต้นทุนการผลิต ชลประทานมาดูระบบน้ำ นั้นเราจะสนที่เราบอกว่าภายใต้ กรมส่งเสริมการเกษตรที่มีเกษตรตำบลเกษตรอำเภอเกษตรจังหวัด สนที่ก็ทำงาน แต่ที่ขาดไม่ได้คือแกนนำภาคประชาชนคนทำสวนจริงๆอันวันนี้ผมขอต้นแบบ1โรงเรียนอ่าวใหญ่
ครับ
อย่างน้อยถึงเราจะทำอาชีพอะไรจะรวยขนาดไหน แต่เราอย่าลืมคนรุ่นใหม่ เด็กลูกหลานทายาทของคนตราด ทำไงเขาจะมีภูมิตรงนี้ 2แกนนำเกษตรกรภูมิปัญญาท้องถิ่นคนตราด ต้องพังงาดสู่สากล นั้นเราก็มาเติมตั้งแต่การผลิต
อืมครับ
อย่างปลอดภัย มีระบบ GAP คือตรวจสอบย้อนกลับได้ผู้บริโภคได้อย่างปลอดภัยนั้นทุกแปลงบน Durian Road ในพื้นที่ 1,500 ไร่ของอ่าวใหญ่แห่งนี้ ผมอยากสร้างที่นี่เป็นต้นแบบ เพื่อขยายผล ให้คนสำหรับอีก6อำเภอที่เขาผลิตทุเรียนด้วยกัน คำถามว่าเอาแล้วผลิตยังไงถึงมันออกก่อน ผลิตยังไงกลิ่นสีรสชาติถึงโอเคเนื้อแห้งสนิทรสชาติโอเค
ครับ
ผมอยากให้ทุกคนได้ประทับใจว่าถ้ามาเที่ยวที่นี่ ได้ความรู้ แล้วก็มาเยี่ยมชมภูมิศาสตร์
ครับ
แล้วก็เทคโนโลยีที่เขาทำตรงนี้เราไม่ห่วงนะ อยากให้ทุกคนลดต้นทุนการผลิตให้ได้
อืม
เพราะเราไม่รู้อนาคตนี่ทุเรียน fever อย่างนี้จะทำไงนั่นคือเป้าหมายว่าเป็นแหล่งเรียนรู้เลยที่นี่ เพราะดินแดนอย่างนี้ผมอยากใช้คำว่ามหัศจรรย์จังหวัดตราดที่มีทุเรียนออกก่อนอ่อนไม่มี
ผมฟังแล้วขนลุกเลยครับผมนะฮะ
ทุเรียนลูกแรกของโลกปี 65 เชิญมาชิม
ครับ
เนื้อสีกลิ่นรสชาติเราท้าทาย เพราะที่นี่เราใช้ระบบการผลิตอย่างดูแลเอาใจใส่
ครับ
เต็มที่เต็มเวลาเต็มความสามารถสร้างจังหวัดตราดให้พังงาดสู่สากลจริงๆผมยืนยันอย่างนี้นะอันถนนเส้นนี้จะเป็นถนนที่มีทั้งความรู้มีความเพลิดเพลินมีองค์ความรู้และสุดท้ายมันตอบโจทย์ภูมิปัญญาทุกส่วน
ครับ
รอบข้างทางผมอยากให้ใช้โอกาสพัฒนากันเรื่อยๆนะภายใต้ทีมกระทรวงเกษตรจังหวัดตราด
โอ้โหเยี่ยมมากเลยครับ
ทำให้ดีสง่าเกษตรตราดทำจริง
ครับผม
ครับ
ฟังเกษตรจังหวัดตราดยืนยันและการันตีขนาดนี้นะครับคุณผู้ชม
ครับผม
พลาดไม่ได้ครับผมบอกได้คำเดียวว่าพลาดไม่ได้ที่นี่ Durian Road at Trat ครับ
ครับ ครับ
สวัสดีครับท่านผอ.ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับวันนี้อยากให้ท่านผอ.ได้กล่าวถึงถนนเส้นทางทุเรียนโรดหรือถนนผลไม้แห่งนี้หน่อยครับ
ครับ สวัสดีครับผมนายประดิษฐ์ดีทองอ่อนแขวงทางหลวงชนบทตราด มีแนวคิดที่จะทำเส้นทางให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว ทางเชิงนิเวศ แขวงทางหลวงชนบทตราดมีถนนที่ได้รับความดูแลรับผิดชอบประมาณ400กิโล
ครับ
แต่มีอยู่เส้นหนึ่งที่มีระยะทางประมาณ6กิโล700เมตรสองข้างทางจะเป็นสวนทุเรียนเป็นสวนผลไม้ซึ่งเหมาะ กับการพัฒนา แนวคิดอันเนี้ย ได้มาจากการที่เราว่าเรามีผลไม้แต่เปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่ของผลไม้ก็เป็นทุเรียนโดยตั้งชื่อเป็นถนน Durian Road แขวงทางหลวงชนบท มีหน้าที่ดูแลเส้นทางเส้นทางเนี้ยมันต้องเข้ากับบริบท Durian Road หมายถึงว่าต้องปรับปรุงป้ายปรับปรุงสิ่งปลูกสร้างต่างๆให้สะอาดเรียบร้อย แล้วก็ มีป้ายแนะนำมีจุดชมสวนจุดชมวิวเรียบร้อย ส่วนผมรับผิดชอบเรื่องเส้นทาง เกษตรดูแลเรื่องต้นไม้เรื่องต้นทุเรียน เพื่อจะให้เข้ากับว่า Durian Road ครับ
และนั่นก็เป็นเสียงจากท่านผอ.แขวงทางหลวงชนบทตราดนะครับที่ท่านก็มาให้คำแนะนำเกี่ยวกับถนนผลไม้แห่งนี้นะครับที่ Durian Road at Trat ครับ สวัสดีคร
สวัสดีครั
บสัวัสดีครับ
บ สวัสดีครับ
ขออนุญาตมาเที่ยวชมสวนหน่อยครับผม
ครับได้ครับ
อยากให้แนะนำตัวสักนิดนึงครับผม
ผม เป็น ชาวสวนทุเรียนครับ มีอาชีพทำสวนทุเรียนครับ ชื่อนายสมทรงประจบเขต หรือชื่อเล่น พี่ติ๊ดครับ
ถ้าผมจะถามเนี่ยเนื้อที่ประมาณเท่าไหร่ฮะเนี่ยที่ผมเห็นเนี่ยตั้งแต่ขับรถออกมาโหค่อนข้างมีพื้นที่ค่อนข้างเยอะเลยครับ
มันเนื้อที่มันหลายแปลงแต่ว่าแปลงละมันก็มีแปลงเล็กมีแปลงใหญ่เนาะ
อ๋อ
ครับ
เคยนับไหมครับพี่ติ๊ดว่าทั้งหมดเนี่ยที่เรามีทั้งหมดเนี่ยครับจำนวนกี่ต้นครับ
ประมาณตอนนี้ประมาณ800ต้นครับ
800 ต้นคุณผู้ชม
ครับประมาณ 800
โอ้โหเยอะเลยฮะแล้วดูแลจัดการกันยังไงครับเนี่ย800 ต้นเนี่ยฮะ
ก็2คนกับแม่บ้าน
ครับ
แล้วก็มีคนงาน3ครอบครัว
โอ้โหครับ
ครับมีคนงานช่วย3 ครอบครัว
โอ้โหแล้วการดูแลยากลำบากมากน้อยแค่ไหนครับเพราะว่า800 ต้นสำหรับคนไม่กี่คนที่พี่ติ๊ดพูดเมื่อสักครู่เนี่ยค่อนข้างที่จะ ผมว่าจะทั่วถึงไหมอะฮะ
ก็ การดูแลเนี่ยสมัยก่อนจะดูแลง่าย เพราะสมัยก่อนธรรมชาติยังเอื้อเราเยอะเนาะแต่สมัยเนี้ยการดูแลการจัดการจะยาก
อ๋อ
เพราะธรรมชาติเขาเปลี่ยนแปลงไป
ครับ
มันก็ทำสุดความสามารถ แต่ก็ทำได้ทำทัน
โอ้โหแสดงว่าไม่ธรรมดาเลยจริง
ครับ
นี่คือมืออาชีพ ผมเดี๋ยวผมไม่อยากรอช้าแล้วครับขอรบกวนให้พี่ติ๊ดพาไปชมสวนด้วยได้ไหมครับ
ได้ครับโอเคครับ
ครับเชิญเลยครับเชิญนำเลยครับผม
ครับ
ครับพี่ติ๊ดครับโอ้โหสวนนี่ผมเดินมาค่อนข้างจะเรียบร้อยมากเลยนะครับไม่รกเลย นะครับถือว่าเป็นการจัดการดีอย่างที่พี่ติ๊ดบอกเมื่อสักครู่ครับแล้วสวนของพี่ติ๊ดเนี่ยปลูกพันธุ์อะไรบ้างอะครับ
พันธุ์ส่วนมากจะเป็นหมอนทองเป็นหลัก
หมอนทองเป็นหลักเลยครับแสดงว่ามีพันธุ์อื่นผสมแทรกอยู่ด้วยเหรอครับ
ครับ มีก็นิดหน่อยครับเอาไว้ แจกญาติมั่งพี่น้องมาจากต่างจังหวัดอะไรบ้างครับ
อ๋อก็คือหลักๆคือหมอนทองเนี่ยเอาไว้ขาย
ครับ
นะครับแต่พันธุ์อื่นเอาไว้แจกญาตินี่เป็นไงป๋าเลยนะครับผม
ครับ ครับ
<laughs> แล้วอยากจะรู้ว่าโหมีสวนเยอะขนาดนี้เป็นมาตรฐานมีประสิทธิภาพขนาดนี้ครับพี่ติ๊ดมีวิธีการดูแลอย่างไรถึงได้มาตรฐาน GAP อะครับ
ก็ มี เราต้อง จัดการแบบ ต้องรู้ใจทุเรียนว่าช่วงไหนทุเรียนต้องการอะไรแล้วก็เขาไม่ต้องการอะไร
โอ้โหขนาดนั้น
ใช่
ครับ
แล้วเราจะได้ผลผลิต ทุเรียน ลูกทุเรียนที่มีคุณภาพเนื้อที่มีคุณภาพ กินอร่อย เพราะว่าเราทำมาระยะเวลา30ปีเนี่ยประสบการณ์เราก็เยอะเนาะ
อืม
เราต้องรู้ว่าทุเรียนเริ่มออกดอกกี่วันบาน กี่วัน ถึงแก่ แล้วก็ มันจะได้เนื้อที่คุณภาพอร่อยเป๊ะมาก
โอ้โหนี่แสดงว่าคือต้องอยู่กับมันตลอดเวลาเลยฮะ
ครับอยู่ตลอดเพราะว่า ทำสวนทุเรียน มันมี คำพูดที่ว่า คนที่ทำสวนทุเรียนไม่ให้ไร้เงาเจ้าของสวน
แล้ว เห็นได้ข่าวว่าทุเรียนที่เนี่ยครับ มีคุณสมบัติพิเศษอย่างหนึ่งนะครับ เห็นได้ว่าออกก่อนที่อื่นจริงหรือเปล่าครับพี่
จริงครับทุเรียนแถวนี้ที่ออกก่อนที่อื่น มันจะมี 50% สภาพธรรมชาติคือดินฟ้าอากาศ
ครับ
เอื้ออำนวย 50% อีก 50% คือเทคนิคของตัวเราเอง เซนส์ของตัวเรา ที่ว่าเราเติมเต็มเข้าไปให้มันได้ 100% มันเลยได้ทุเรียนที่ออกก่อน เก็บเกี่ยวได้ก่อนได้ราคาขายได้ราคาไปขายต่างประเทศก่อนเขา แล้วก็มีรสชาติที่อร่อย มีคุณภาพ
เอาละครับพี่สุดท้ายอยากให้พี่เชิญชวนนักท่องเที่ยวหน่อยได้ไหมครับว่าในอนาคตอันใกล้นี้จะถึงฤดูของมันแล้วเนี่ยเชิญชวนเขามาเที่ยวบ้านเราที่อ่าวใหญ่หน่อยครับ
ครับก็ขอเชิญชวน นักท่องเที่ยวที่มาจาก ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศก็แล้วแต่ ช่วง ไฮซีซั่นที่ว่าฤดูท่องเที่ยวเนี่ยใครที่จะไปเที่ยวเกาะกูด ขอเชิญแวะ กินทุเรียน ที่อร่อยอร่อยก่อนที่จะไปเที่ยวเกาะกูด ได้นะ ที่บ้าน ผมได้เลยนะครับ
และนี่ก็เป็นนะครับแปลงแรกที่เรามาเยือนเกษตรกรกันนะครับสำหรับแปลงนี้นะครับเป็นแปลงที่ได้รับมาตรฐาน GAP เป็นที่เรียบร้อยนะครับทุเรียนที่นี่ออกก่อนที่อื่นแน่นอน 100% ครับและที่สำคัญไปกว่านั้น แปลงทุเรียนของในพื้นที่แห่งนี้ติดกับทะเลจังหวัดตราดนะครับและมีร้านอาหารอยู่ใกล้ๆเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากจะเดินทางมาเที่ยวเกาะกูดนะครับเส้นทางนี้กำลังจะเป็นเส้นทางที่ทำให้ทุกท่านแวะชมและชิมทุเรียนคุณภาพครับอย่าลืมติดตามกันนะครับกับ Durian Road ครับ เที่ยงแล้วครับคุณผู้ชมและตอนนี้นะครับหลังจากที่เราไปเยี่ยมชมสวนทุเรียนมาเรียบร้อยแล้วครับและนี่ก็เป็นหนึ่งในเส้นทางของ Durian Road ครับผมนะฮะตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านธัญรัตน์นะครับบ้านแหลมสนตำบลอ่าวใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับซึ่งอยู่ในแรกใกล้เคียงกับที่เราไปเยี่ยมชมสวนทุเรียนมานั่นเองครับและที่นี่ก็ยังมีอาหารทะเลสดๆนะครับและอาหารแนะนำของที่นี่เลยนี่เลยครับ กั้งแก้วและปูม้าซึ่งเจ้าของร้านบอกว่าใครมาก็ต้องสั่งทุกคนครับถ้าสดกว่านี้นะครับต้องกระโดดน้ำลงไปทานใต้น้ำกันแล้วครับผมสำหรับอาหารสดๆนะครับผมจะขอแวะเติมพลังกันสักครู่เดียวนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายเราไปตะลุยสวนทุเรียนกันต่อครับผม คุณลุงสวัสดีคร
สัวัสดี
บ คุณลุงครับพอดีมีคนแนะนำมาว่าคุณลุงคือผู้ครอบครองสวนทุเรียนที่อันดับต้นๆของพื้นที่นี้เลยครับคุณลุงชื่อคุณลุงอะไรครับ
บรรจงบุญวาทีหรือเขาเรียกกันว่าลุงอิฐ
ลุงอีทแล้วกันนะครับขออนุญาตเรียกลุงอีทนะครับ
ฮะฮะ ฮะฮะ
โอ้โหเมื่อสักครู่ผมขับรถผ่านมาเนี่ยเห็นพื้นที่ของคุณลุงเนี่ยสะดุดตามากกว่าพื้นที่อื่นๆเลยครับอะไรที่เป็นจุดเด่นของสวนทุเรียนของคุณลุงที่นี่ครับ
ผมมีทั้งหมดมีหลายแปลง
ครับ
แต่แปลงเนี่ยมันเป็นแปลงที่แปลกที่สุดที่ว่ามันอยู่ติดชายทะเล
ฮะ
มันเป็นนากุ้งอยู่แล้วก็เนี่ยกายทะเลนิดเดียว แล้วผมมีไอเดียว่าผมจะ แปลงเนี่ยผมจะทำไว้เพื่อโชว์ ให้ คนมาชมเนี่ย
ครับ ผมเห็นมันแปลกอย่างครับคุณลุงครับคุณลุงอีครับคือรอบๆเนี่ยผมเห็นมันมีเหมือนเป็นบ่อนากุ้งหรือเปล่าครับ
นากุ้ง
แต่มันแปลกทำไมมันถึงมีสวนทุเรียนของคุณลุงอยู่ในท่ามกลางบ่อนากุ้งได้อะครับ
ก่อนนี้มันจะเป็นพวกชาวบ้านเขาทำนาข้าว
นาข้าวเหรอครับ
สมัยไม่มีนากุ้ง
ครับ
ทีนี้เขาก็มาขุดบุกเบิกเป็นให้เป็นนากุ้งเนี่ย
นากุ้ง
ยกคันขึ้นมาแล้วเป็นบ่อกุ้งทั้งนั้นเนี่ยบ่อกุ้งทั้งนั้นที่ผมมาซื้อเนี่ย
โหนั่นหมายความว่าลุงอีทคือมันเป็นบ่อกุ้งแล้วลุงอีทเอาดินมาถมบ่อกุ้งเงี้ยนากุ้งเงี้ยเหรอครับ
ฮะฮะ ฮะแล้ว
โอ้โห
คนเข้ามาเขาก็ว่าผมบ้าแล้ว มันจะปลูกทุเรียนขึ้นนี่ น้ำเค็ม
ครับ
นะ <laughs> ผมบอกเดี๋ยวผมจะลองดูจะพยายามทำนะ
โอ้แล้วผลลัพธ์ที่ได้ก็คือมันก็ขึ้นจริงๆด้วยนะฮะแต่เป็นเรื่องที่
ทำไว้ แต่มันอาจจะขึ้นช้านิดหน่อย
ขึ้นช้าแล้วเห็นได้ข่าวว่าคุณลุงมีแปลงอีกแปลงหนึ่งอยู่บริเวณใกล้เคียงที่นี่ด้วยใช่ไหมครับ
ของผมรวมทั้งหมดเวลานี้7 แปลงทั้งแปลงใหม่แปลงเก่า
7 แปลง งั้นเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะขออนุญาตไปเยี่ยมชมแปลงอื่นๆด้วยได้ไหมครับคุณลุงครับ
ได้
ได้นะครับแล้วนั่น
แปลงนั้นให้ผลผลิต
เยี่ยมเลยทีเดียว
มา 2-3 ปีแล้วแปลง
โอ้โห นี่ครับ ถือว่าเป็นคุณลุงที่มีเขาเรียกอะไรอ่ะ มีจำนวนทุเรียนหรือมีพื้นที่ปลูกทุเรียนที่เป็นอันดับต้นๆของพื้นที่ ที่นี่เลยทีเดียวครับสำหรับภายใต้สโลแกนของทุเรียนที่นี่นะครับตำบลแห่งนี้นะครับก็คือออกก่อนอ่อนไม่มี Durian Road at Trat ครับ สวัสดีครับ
ครับ
คุณพี่ครับเมื่อสักครู่เนี่ยผมขึ้นไปบนสวนลุงอีทมาครับแล้วก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับแกพอสมควรครับแกบอกว่าเดี๋ยวระหว่างทางกลับเนี่ยให้ลองแวะดูสวนลูกชายคุณพี่เป็นลูกชายลุงอีทปะครับ
อืม อ่า อ่า ครับ
ครับคุณพี่ชื่ออะไรครับผม
ผมชัยวัฒน์บุญวาทีฮะ
ขออนุญาตเรียกชื่อพี่วัดแล้วกันนะครับผม
วัดฮะ
พี่วัดครับเมื่อสักครู่ผมเข้ามาทุเรียนของพี่สวยมากเลยแล้วแบบมันมีเยอะมากๆเลยอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
อยากจะทราบพี่วัดได้ดูแลมันยังไงครับ
ก็ดูแล ปกติเลยฮะเหมือนสวนทั่วๆไปครับ
ครับ
ฮะ
แล้วในสวนเนี่ยสวนของพี่วัดเองเนี่ยมีทั้งหมดกี่ต้นนะครับ
ตรงนี้330ต้น
330ต้นโอ้โห นี่คือผู้ทรงอิทธิพลเลยนะฮะเกี่ยวกับทุเรียนโดยตรงว่างั้นนะครับ
อ่า ครับ
แต่โดยทั่วไปอ่ะที่นี่นะครับเขาบอกว่าทุเรียนออกก่อนพื้นที่อื่นๆเลยนะครับดังคำคมที่เขาบอกว่าออกก่อนอ่อนไม่มีเนี่ยผมก็เลยอยากจะมาตามหา
เอา
นะครับสิ่งตรงนี้นะครับอยากจะทราบว่าพี่วัดมีวิธีการดูแลสวนยังไงครับ
มันเป็นที่พื้นที่ไงเป็นพื้นที่ของทางเขตเนี้ย
อ๋อครับ
มันทำให้ ผลไม้ทางเส้นเนี้ยทางถนนเส้นเนี้ยมันแก่ก่อน
เมื่อสักครู่ผมลองไปจับดินดูนะครับโอ้มาดูมันเป็นเหมือนทรายอะครับพี่วัดเกี่ยวกันไหมฮะ
ใช่ทรายนี้จะทำให้
เป็นดินทราย
ผลไม้เราเนี่ยมันโศกไว โศกไวพอโศกไวปุ๊บมันก็จะออกดอกไว
อ๋อครับ
ฮะ ฮะฮะฮะ
พอสุกไฟก็เพราะฉะนั้นเนี่ยดินเป็นองค์ประกอบหลักเลยใช่ไหมฮะบวกกับพื้นที่ด้วยด้วยโอ้ทำให้สวนพี่วัดได้มีต้นทุเรียนที่สวยงามขนาดนี้ครับประมาณเดือนไหนครับพี่วัดมันถึงจะมี
ใช่ ฮะ
ผลผลิตออกมาให้เราครับ
มกราไปปลายกุมภามีนาและเมษา
อ๋อ ครับผม
เนี่ย ไปแน่
นะฮะ ยังไงผมขออนุญาตเยี่ยมชมสวนพี่วัดสักหน่อยได้ไหมครับ
ได้
ครับขอบคุณนะครับผมขอบคุณพี่วัดครับ
ครับ ครับ
และนี่ก็เป็น Durian Road ถนนผลไม้นะครับบนถนนทางหลวงชนบทที่ตร 4008 ระยะทางร่วม 6 กิโลเมตรด้วยกันครับ มีป้ายบอกทางที่ชัดเจนนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่อยากจะเดินทางไปที่อำเภอเกาะกูดก็อย่าลืมแวะอุดหนุนผลผลิตทุเรียนที่มีคุณภาพของที่นี่กันด้วยนะครับและผมขอย้ำนะครับว่าคุณภาพของทุเรียนที่นี่ต้องออกก่อนอ่อนไม่มีครับเพราะที่นี่ Durian Road at Trat ครับ